จุ๊บกล้องหน่อยครับโอ้โหคิดได้กับเราเนี่ยนะจุ๊บกล้องเลย donate มาห้าบาทเนาะจุ๊บกล้อง <laughs> เอาทุกบาทนะตอนนี้แต่จุ๊บกล้องฟรีไม่ได้นะคุณเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
จุ๊บหน่อยครับพี่จุ๊บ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 มัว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 โอนเก้าบาทละเก้ามาในใจผม
ใจเย็นนะเว้ยไม่พอโดน
ตายไปหนึ่งสี่แล้วเนี่ย
พี่คะพี่ขาจุ๊บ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 เลีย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 รักพี่นะคะเต้นให้ดูหน่อย
เอ้ยไอ้ปืนใหญ่ไอ้
เต้นเพลงเกาหลีหน่อยค่ะ
เต้นเพลงเกาหลีเพลงอะไรครับส่งมาครับ เป็นไง